แรกยิ้มทักทายก่อนนะคะ เนี่ยมาส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง เป็นการยั่วนิดนึง <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็อยู่ใน AVA GAME นะคะ วันนี้นิวก็จะมารีวิวเกม High School Crush นะคะ ซึ่งเป็นตอน My First Love นะคะ เกมแนวนี้จะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเรื่องราวในโรงเรียนนะคะ ซึ่ง ในตอนนี้จะเป็นของ High School นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของรักแรกพบในโรงเรียนนะคะ โอเคว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้มันก็ บอกว่าอะไรเนี่ย Ready for school นะคะ มาบอกว่าเตรียมพร้อมไปโรงเรียนหรือยัง โอเค กดโอเคเลย เช้าวันแรก เอ้ย ไม่ใช่สิ วันแรกของการเปิดเรียนนะคะ อาจจะโหลดนานนิดนึง มา โว้ว แต่ละคนมีกิจกรรมกันนะคะ บอกว่า อันนี้ไม่มีชื่อนะคะ เดี๋ยวนิวขอตั้งชื่อว่าอะไรอะ ลาล่าแล้วกัน เอ้ย ใช่ลาล่าที่อยู่กับลูลูไหม <laughs> โอเค ชื่อลาล่านะคะ ลูกศรมันก็จะให้บอกเราเดินไปนะคะ แตกตอกตอกแตก
Hi.
Hi ฉันนั่งได้ไหม บอกไม่ได้หรอก
No.
โอ้ ใจร้ายจัง อีผมยาว โอเคค่ะ เราก็ต้องไปหา
Hi.
รู้สึกว่าจะกดผิดนะคะ โทษที ต้องต่อเดิม ไม่ แล้วมันจะให้เรากดตรงไหนอะ โอเค ให้กดที่รูปผู้ชายที่เรานึกนะคะ นี่เจอแล้วเพจของเรานะคะ เดี๋ยวนี้ขอตั้งชื่อว่าจอห์นแล้วกัน
Hi.
Hi จอห์น ฉันนั่งได้ไหม โอ้ ได้สิ โอ้โห ใช้ง่ายจังเลยนะ แล้วมันก็ให้เราคลิกนะคะ ว่าเราจะทำอะไร ตอนแรกยิ้มทักทายก่อนนะคะ เนี่ยมาส่งสายตาปิ๊งปิ๊ง เป็นการยั่วนิดนึง <laughs> โอเค นี่ค่ะ ก็จะได้หัวใจจอนไปนะคะ 5 ดวง ทำให้จอนหลงรักนะคะ โอเค ต่อไปเราทำอะไรดีอะ ขยิบตา ขยิบตา เอ้ย ยั่วเล็กน้อยนะคะ แหมผู้หญิงสมัยนี้ไวไฟเหลือเกิน โอเค นี่ได้หัวใจจอน โอ้ ได้เป็นสิบสิบดวงเลยนะคะ โอเค แล้วทำอะไรอีกอะ สนทนาใช่ไหม บอกว่ากินน้ำมะนาวไหม เอ้ยเธอชอบน้องใช่ ฉันชอบมอเตอร์ไซค์ ฉันหอม เป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยในสิ่งที่ชอบกันนะคะ อันนี้ <laughs> โอเค วิได้ของขวัญเลยอ่ะ แล้วก็ได้นี่ แล้วเราก็จะมีหัวใจเพิ่มนะคะ เหมือนเลเวลเพิ่มนะคะ โอเค let's go จอนชวนไป dance นะคะ ที่สตาร์อะไรเนี่ย สตาร์ลิ่งไป dance กัน โอ้โห พอเจอกันครั้งแรกนี่ชวนไป dance เลย ทำไงอ่ะ กด นี่ค่ะ dance จากโชว์ปรับอาจาโอแสนงามชาชาชา แค่นี้เหรอ ชาชาชาท้ารัก <laughs> มันจะร้องเพลงอะไรกับฝรั่ง โอ้โห ดูท่า ดูท่า <laughs> เออ นะ มันล็อกอีก2อันใช่ไหม แสดงว่าเราต้องซื้อใช่ไหม นี่ โอ้โห มีตีลังกา <laughs> โอเค เสร็จแล้ว กดถูกใจสิ ตบมือนะคะ แล้วเราก็เลือก อันนี้ แบบว่ามีฟอง ทำให้มีฟองสบู่แบบเพิ่มบรรยากาศขึ้นมานะคะ โอ้โห แหม มีเพราะสมจริงมาก นี่ อ๋อ นี่คือกลับไปดูเขาเรียกว่าอะไร กลับไปดูที่เราเต้นกันเมื่อกี้นะคะ เหมือนกลับไปดูวิดีโออ่ะ เออ อันน่า โอ้ มีจูบด้วย โอ้โห ไวไฟจริงเธอ แค่วันแรก แค่วันแรกคือจักรจร โอเคค่ะ เราให้ทำอะไรอีก นี่เราก็จะได้หัวใจเพิ่มนะคะ กด นี่ค่ะ แหม เพิ่มเป็นเลเวล2แล้วนะคะ เราได้หัวใจมาจากจอนนะคะ โอเค กดถูกใจนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่เลเวล2 โอเค ไปไหนกันอีก บอกว่า way to go you are climbing the rank นะคะ เดี๋ยวนะ คืออะไร มาดูว่า ลาล่าของเราเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ดูยังไงล่ะ แต่ที่รู้คือตอนนี้คือไม่ติดอันดับอะ <laughs> เพราะว่าคะแนนเพิ่งน้อยนะ โอเค Amazing night let's talk all about in the nail ให้ไปที่ nail salon นะคะ ไปทำผมหรือเปล่า ใช่ ไปทำผมนะคะ เอ้ย อ๋อ คือมันเป็นร้านทำผมอะไรร้านเสริมสวยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไปทำเล็บ โอเค เอาเล็บเสือเดีย โอ้มีจำกัดด้วยนะ อันนี้แล้วกัน นี่ แล้วทำไง อ๋อ ให้ไปใส่ใช่ไหม นี่ค่ะ ทุกนิ้วเลยสวยงาม สวยงามนะคะ โอเค แล้วก็ ต่อมาทาสีเล็บนะคะ สีชมพูแล้วกัน อ่าฮะ นี่ค่ะ แหม ฟรุ้งฟริ้งนะคะ ฟรุ้งฟริ้ง โอเค สีชมพูนะคะ แหม เป็นประกายมุกด้วยสมจริงมากเลยค่ะ ชอบอะ เกมนี้เล่นเพลินดีอะ แบบเหมาะกับเด็กผู้หญิงที่แบบ ชอบอะไรอย่างงี้นะคะ มันฟรุ้งฟริ้งดีนะคะ นี่ค่ะ เพราะตอนเด็กๆนิวก็ชอบทาเล็บเงี้ยนะคะ แบบ ชอบทาเองอะ ถึงจะเลอะเทอะแต่ก็ทาเองนะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็มาแต่งลายกันนะคะ เอาลายอะไรดี หัวใจ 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 นี่ นี่ เป็นลายหัวใจนะคะ มีแหวนด้วย เดี๋ยวนะ เปิดกล่องก่อน ได้หัวใจในการทำภารกิจเพิ่มอีกแล้วนะคะ โอเค ว้าว อะไรอะ โอเคค่ะ ออกก่อน ต่อไปแล้วก็ไปทำ อะไรนะ แต่งหน้าแต่งตาใช่ไหม ลาล่าบอกไม่เอาอันแรกใช่ไหม โอเค เอานี้ โอ้ย อันนี้มันล็อกนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลาล่าพอใจ ลาล่าพอใจ เอานี้ดีกว่า ต่อไปมา ปัด เขาเรียกว่าอะไรอะ ปัดเปลือกตา <laughs> โอเค เอาสีอะไรดี ฟ้าแล้วกัน ทำไงอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ สีฟ้านี่มันออริจิอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวนะ เอาสี โอ้ย อันอื่นมันล็อกหมดเลยอะ สีชมพูแล้วกัน โอ้สวยงาม สวยงามนะคะ ลาล่าเธอสวยมาก โอเค ต่อไปก็เป็นทาปากนะคะ ขอเป็นสีเบเบ้เลยกัน สีชมพูอ่อน โอ๊ย ได้หัวใจอีกแล้ว อันนี้จะเป็นหัวใจในการทำภารกิจต่างๆนะคะ บอกว่าแต่งหน้าทำปากทำผม ภารกิจอะไรก็ตามก็จะได้หัวใจมานะคะ เพื่อเป็นการอัพเลเวลนะคะ โอเค อุ้ย สีนี้มันล็อกอะ ว่าจะเอาสักหน่อย ไม่เป็นไร เอาสีชมพูก็ได้ ลาล่า เธอ นี่ สวยงามนะคะ โอ้โห สีชมพูทั้งหน้าเลย <laughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็น เพิ่มความฟรุ้งฟริ้งให้กับปากนะคะ โอเค ก็สีเดียวกันนี่แหละ นี่ โอ้ย ลิปกลอสสวยงามนะคะ โอเค ต่อไปก็ ขนตานะคะ ขนตาอะไรดี เดี๋ยวนะ ไม่เอาแรกใช่ไหมเธอใส่หน้าฉันรู้ อันนี้ก็สวยโอเค เธอชอบเธอชอบ อันที่สอง นี้มัสคาร่านะคะปัดเข้าไป สวยงาม โอเคแล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อ big eye โอ้โหมี big eye ด้วย <laughs> โคตรแบบเอาสีอะไรดีอะ สีฟ้าก็เหมาะกับเธอแล้วนะ อ่ะสีนี้ก็ได้โอเคเธอชอบเธอชอบ ต่อไป ปัดแป้งนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิปัดแก้มพูดผิด นี่ นี่ โอเค ต่อไปก็ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อมีติดหน้าติดตาด้วย ติดสักหน่อยโอเค เอารูปนี้แหละโอเคค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะในการแต่งหน้าของลาล่า ต่อไปก็จะมาเป็นการทำผม ในด่านทำผมนี่มันยังล็อกอยู่นะคะยังทำไม่ได้โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่โรงเรียนไม่ใช่สิ ใช่ไหม แล้วมันให้เราไปไหนต่ออ่ะ ไปที่โรงเรียนนะคะอันนี้คือ เราจะไปไหนก็ได้นี่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะไม่ต้องไปตามระบบแล้วตอนนี้ ไปโรงเรียนนะคะ คือ อะไรเนี่ยเธอเปลี่ยนผู้ชายแล้วเหรอตอนแรกคนนี้ไม่ใช่จอนนี่ ไปนะคะ ตกแตกตกแตก Hi รู้แล้วฉันจะพูดว่า Hi ฉันนั่งได้ไหม อ่อยพอเป็นพิธี <laughs> เขินเขินอ๋อคนนี้ไม่ใช่จอนี่คนนี้ใคร เดี๋ยวเราจะทำการอ่อยนะคะ ยิ้มให้ก่อนยิ้มปิ้ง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  <laughs> โอเค บอกว่าอันนี้ได้หัวใจผู้ชายคนนี้มาแล้ว ขยิบตาเล็กน้อยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องขยิบ ได้หัวใจมาแล้ว ขยิบตาขยิบตานี่ยั่วยั่ว <laughs> โอ้เป็นเกมที่แบบว่าสุดยอด อายอาย เดี๋ยวนะเธออายหรือเธอไขหน้า โอเค พูดคุยนะคะพูดคุย ได้หัวใจเพิ่มนะคะ ต่อไปจะพูดคุยนะคะ แล้วฉันชอบช้อปปิ้งอ่ะฉันชอบบาสเกตบอล ฉันชอบกินไอติม <laughs> หัวเราะ ได้หัวใจไปนะคะ แหมตั้งแต่เธอมาแล่นเธอก็หาแต่ผู้ชายนะ เธอไม่ไปเรียนเลยเหรอ โอเค อันนี้คืออะไร จูบเหรอ นี่ส่งจูบ ว้า โอ้โห สุดยอด สุดยอด แหม ไวไฟจริงๆ ลาล่าฉัน โอเคค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ได้หัวใจ โอ้ยจะ100แล้ว ว้าว พอได้100ก็ได้เป็นกล่องของขวัญนะคะ กล่องของขวัญมันก็จะไปเพิ่มเลเวลให้เรานะคะ ชวนไปแดนอีกแล้ว โอเค ไปแดนกัน ก็จะปลดล็อกแดนด่านที่2นะคะ โอเค กดเลย แต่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  มีเพลงมันกว่านี้ไหม แต่แต่แต่ โชว์เอ่ยโชว์งามอารามแท้ เอ้าใช่ไม่ใช่ นี่ค่ะ แล้วก็กด step dance step dance ไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้มันล็อกอยู่อ่ะ เราต้องซื้อใช่ไหม อ๋อ ต้องไปที่ store นะคะ คือไปที่ ร้านขาย เดี๋ยวลองไปนะ คือต้องใช้เงินซื้อนะคะ บางด่าน โอเค เข้าใจละ อ่ะ เดี๋ยวนิวก็รีวิวเกมHigh School First Love เพียงเท่านี้เนาะ High School Crush นะคะ First Love ในตอนของ First Love เป็นเกมที่แบบฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะคะ เป็นเกมแบบว่าหาแฟนในHigh School อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ วันๆไม่ทำอะไรหรอกหาแฟน <laughs> โอเค เป็นเกมที่ดีนะคะ แบบมีแต่งหน้าทาปาก มีแต่งตัวตัวละครนะคะ แล้วก็มีการไป พาไปเดท พาไปอะไรอย่างงี้นะคะ เป็นเกมที่แบบเล่นเพลินๆสบายๆนะคะ ดูมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเหมาะกับเด็กผู้หญิงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนิวขอรีวิวเกม High School Crush ตอน First Love แค่นี้นะคะ ตอนหน้าจะเป็นเกมอะไรมาพบกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะคะ กดไลค์หรือกดไม่ไลค์ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ก็ยังไงช่วยติดตามนิวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ